สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะจอดรถแล้วเข้าเกียร์ว่างนะครับ ของ Cross สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Shift lock ตัวนี้ด้วยนะครับ ปกติถ้าเราจอดรถแล้วเราจะไม่สามารถ เข้า เกียร์ว่างได้ใช่ไหมครับ แต่มันมีวิธีอยู่ที่ว่าก่อนที่เราจะกด ปุ่ม power เนี่ย ให้เรากดปุ่ม Shift ตัวนี้ก่อนที่คอเกียร์เนี่ย กดค้างเอาไว้ แล้วเราก็ดับเครื่อง หลังจากนั้นเราจะสามารถดึงเข้าเกียร์ว่างได้ตามปกติครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ผมกำ Shift lock เหยียบเบรกนะครับกำ Shift lock แล้วดับเครื่องนะครับ ตอนนี้ดับเครื่องแล้วนะครับ จะเห็นว่าผมสามารถเข้าเกียร์ว่างได้ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็จะสามารถ จอดโดยใช้เกียร์ N ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ Shift lock นะครับ เวลาจะเราจะสตาร์ทเราแค่กลับมาเข้าเกียร์ P นะครับกำได้ปกติเห็นไหมฮะกำได้ปกติ เราก็จะสามารถสตาร์ทได้นะครับ เท่านั้นเองครับง่ายๆสำหรับการใช้ เกียร์ว่างขณะจอด โดยที่ไม่ต้องใช้ Shift lock ครับ